ว่าด้วยการเสียความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ วอดวายเพราะผู้นำ ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายที่ฝั่งแม่น้ำคงคา ใกล้เมืองอุกเวลา แคว้นวัชชี ภิกษุทั้งหลาย เรื่องเคยมีมาแล้ว โคบาลชาวมคธเป็นคนปัญญาทึบโดยกำเนิด บ่คำนึงถึงฤดูศาสตร์ในเดือนท้ายฤดูฝน บ่ตรวจตราเบิ่งฝั่งแม่น้ำคงคาทางฟากนี้ ได้ต้อนโคให้ข้ามไปฝั่งเหนือแห่งวิเทหรัฐฟากโน้น ตรงที่ที่บ่แม่นท่าสำหรับโคข้ามไป ภิกษุทั้งหลาย ครั้งนั้นแล ฝูงโคได้ว่ายวกไปเวียนมาในท่ามกลางกระแสแม่น้ำคงคา เพราะบ่อาจขึ้นฝั่งข้างใดได้ ก็พากันถึงความพินาศวอดวายเสีย ณกลางกระแสน้ำนั่นเอง ข้อนั้นเป็นเพราะเหตุใด เพราะเหตุที่โคบาลชาวมคธเป็นคนปัญญาทึบโดยกำเนิด บ่คำนึงถึงฤดูศาสตร์ในเดือนท้ายฤดูฝน บ่ตรวจตาเบิ่งฝั่งแม่น้ำคงคาทางฟากนี้ ได้ต้อนฝูงโคให้ข้ามไปฝั่งเหนือแห่งวิเทหรัฐฟากโน้น ตรงที่ที่บ่แม่นท่าสำหรับโคข้ามไปเลยนั่นเอง ภิกษุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น สมณะหรือพราหมณ์พวกใดพวกหนึ่ง เป็นผู้บ่ฉลาดในเรื่องโลกนี้ บ่ฉลาดเรื่องโลกอื่น เป็นผู้บ่ฉลาดเรื่องวัฏฏะ อันเป็นที่อยู่ของมาร บ่ฉลาดเรื่องวิวัฏฏะ อันบ่เป็นที่อยู่ของมาร เป็นผู้บ่ฉลาดเรื่องวัฏฏะ อันเป็นที่อยู่ของมฤตยู บ่ฉลาดเรื่องวิวัฏฏะ อันบ่เป็นที่อยู่ของมฤตยู ชนเหล่าใดเกิดไปสำคัญว่าถ้อยคำของสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นควรฟังควรเชื่อ ข้อนั้นจักเป็นไปเพื่อความทุกข์ บ่เป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่ชนเหล่านั้นสิ้นกาลนาน อุปัชฌายะเสีย ภิกษุทั้งหลาย ในกาลยืดยาวฝ่ายอนาคต จักมีภิกษุ ซึ่งบ่ได้อบรมกาย บ่ได้อบรมศีล บ่ได้อบรมจิต และบ่ได้อบรมปัญญา เธอทั้งหลายทั้งที่เป็นเช่นนั้นอยู่ จักเป็นอุปัชฌายะให้อุปสมบทคนอื่นๆแล้ว จักบ่อาจแนะนำฝึกสอนคนเหล่านั้น ในศีลอันยิ่ง ในสมาธิอันยิ่ง และในปัญญาอันยิ่ง แม้คนบวชแล้วเหล่านั้น ก็จักเป็นผู้บ่ได้อบรมกาย บ่ได้อบรมศีล บ่ได้อบรมจิต และบ่ได้อบรมปัญญา เธอทั้งหลาย ทั้งที่เป็นเช่นนั้นอยู่ จักเป็นอุปัชฌายะให้อุปสมบทต่อการอุปัชฌายะแรก สืบไปสืบไป จักบ่อาจแนะนำฝึกสอนผู้บวชแล้วทั้งหลาย ในศีลอันยิ่ง ในสมาธิอันยิ่ง และในปัญญาอันยิ่งได้ คนที่บวชแล้วเหล่านั้น จักเป็นผู้บ่ได้อบรมกาย บ่ได้อบรมศีล บ่ได้อบรมจิต และบ่ได้อบรมปัญญาอย่างเดียวกัน ภิกษุทั้งหลาย ด้วยอาการอย่างนี้เอง วินัยมีมลทิน เพราะธรรมมีมลทิน ธรรมมีมลทิน เพราะวินัยมีมลทิน นี่เป็นอนาคตภัย ที่ยังบ่เกิดขึ้นในบัดนี้ แต่จะเกิดขึ้นในเวลาต่อไป พวกเธอทั้งหลาย พึงสำนึกไว้ คันได้สำนึกแล้ว ก็พึงพยายามเพื่อกำจัดภัยนั้นเสีย อาจารย์เสีย ภิกษุทั้งหลาย ในกาลยืดยาวฝ่ายอนาคต จักมีภิกษุทั้งหลายซึ่งบ่ได้อบรมกาย บ่ได้อบรมศีล บ่ได้อบรมจิต และบ่ได้อบรมปัญญา เธอทั้งหลายทั้งที่เป็นเช่นนั้นอยู่ จักเป็นอาจารย์ให้นิสัยคนอื่นๆ แล้วจักบ่อาจแนะนำฝึกสอนคนเหล่านั้น ในศีลอันยิ่ง ในสมาธิอันยิ่ง ในปัญญาอันยิ่ง แม้คนบวชแล้วเหล่านั้น ก็จักเป็นผู้บ่ได้อบรมกาย บ่ได้อบรมศีล บ่ได้อบรมจิต และบ่ได้อบรมปัญญา เธอทั้งหลาย ทั้งที่เป็นเช่นนั้นอยู่ จักเป็นอาจารย์ให้นิสัยคนอื่นๆ สืบไปสืบไป จักบ่อาจแนะนำฝึกสอนคนบวชทั้งหลาย ในศีลอันยิ่ง ในสมาธิอันยิ่ง ในปัญญาอันยิ่งได้ คนบวชทั้งหลายเหล่านั้น ก็จักเป็นผู้บ่ได้อบรมกาย บ่ได้อบรมศีล บ่ได้อบรมจิต และบ่ได้อบรมปัญญาอย่างเดียวกัน ภิกษุทั้งหลาย ด้วยอาการอย่างนี้เอง วินัยมีมลทิน เพราะธรรมมีมลทิน ธรรมมีมลทิน เพราะวินัยมีมลทิน นี่เป็นอนาคตภัยที่ยังบ่เกิดขึ้นในบัดนี้ แต่จะเกิดขึ้นในเวลาต่อไป พวกเธอทั้งหลาย พึงสำนึกไว้ คันได้สำนึกแล้ว ก็พึงพยายามเพื่อกำจัดภัยนั้นเสีย เถระเสีย ภิกษุทั้งหลาย ในกาลยืนยาวฝ่ายอนาคต จักมีภิกษุทั้งหลายซึ่งบ่ได้อบรมกาย บ่ได้อบรมศีล บ่ได้อบรมจิต และบ่ได้อบรมปัญญา เธอทั้งหลายเมื่อเป็นเช่นนั้นอยู่ ทั้งที่เป็นภิกษุชั้นเถระแล้ว จักเป็นผู้ชอบเฮ็ดการสะสมบริขาร ประพฤติย่อหย่อนในไตรสิกขา เป็นผู้นำในทางทราม บ่เหลียวแลในกิจแห่งวิเวกธรรม บ่ปรารถนา เอาไหม บ่ปรารภความเพียร เพื่อถึงสิ่งที่ยังบ่ถึง เพื่อบรรลุสิ่งที่ยังบ่บรรลุ เพื่อเฮ็ดให้แจ้งในสิ่งที่ยังบ่เฮ็ดให้แจ้ง ผู้บวชในภายหลัง ได้เห็นเถระเหล่านั้นเฮ็ดเป็นแบบแผนเช่นนั้นไว้ ก็ถือเอาไปเป็นแบบอย่าง จั่งเฮ็ดให้เป็นผู้มักเฮ็ดการสะสมบริขาร ประพฤติย่อหย่อนในไตรสิกขา เป็นผู้นำในทางทราม บ่เหลียวแลในกิจแห่งวิเวกธรรม บ่ปรารภความเพียร เพื่อถึงสิ่งที่ยังบ่ถึง เพื่อบรรลุสิ่งที่ยังบ่บรรลุ เพื่อเฮ็ดให้แจ้งในสิ่งที่ยังบ่เฮ็ดให้แจ้ง ตามๆกันสืบไป ภิกษุทั้งหลาย ด้วยอาการอย่างนี้เอง วินัยมีมลทิน เพราะธรรมมีมลทิน ธรรมมีมลทิน เพราะวินัยมีมลทิน นี่เป็นอนาคตภัยที่ยังบ่เกิดขึ้นในบัดนี้ แต่จะเกิดขึ้นในเวลาต่อไป พวกเธอทั้งหลายพึงสำนึกไว้ คันได้สำนึกแล้ว ก็พึงพยายามเพื่อกำจัดภัยนั้นเสีย เถระที่ต้องระวัง ตรัสแก่ท่านพระมหากัสสปะที่นิคมของชาวโกศลชื่อปังกทา กัสสปะ ภิกษุแม้เป็นเถระแล้ว แต่บ่เป็นผู้ใคร่ต่อไตรสิกขาด้วยตนเอง บ่สรรเสริญผู้ปฏิบัติในไตรสิกขา บ่ซักจูงผู้บ่รักไตรสิกขา บ่กล่าวยกย่องผู้รักการปฏิบัติในไตรสิกขา ตามเวลาที่ควรแก่การยกย่องตามที่เป็นจริง กัสสปะ เฮาตถาคตบ่สรรเสริญภิกษุเถระชนิดนี้ ข้อนั้นเพราะอิหยัง ข้อนั้นเพราะเหตุว่า ภิกษุทั้งหลายสิไปหลงคบภิกษุเถระชนิดนั้นเข้า ด้วยคิดว่า พระศาสดาสรรเสริญภิกษุชนิดนี้ ดังนี้ ภิกษุเหล่าใดไปคบหาภิกษุเถระชนิดนั้นเข้า ก็สิถือเอาภิกษุเถระชนิดนั้นเป็นตัวอย่างสืบไป การถือเอาภิกษุเถระชนิดนั้นเป็นตัวอย่าง ย่อมเป็นทางให้เกิดสิ่งอันบ่เป็นประโยชน์และเป็นทุกข์แก่ภิกษุเหล่านั้นเอง สิ้นกาลนาน กัสสปะ เพราะเหตุนั้น เฮาจึงบ่สรรเสริญภิกษุเถระชนิดนี้ เถระพาล พระองค์ได้ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายที่อัชปาลนิโคธ ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชลา ภิกษุทั้งหลาย คนเฮาแม้เป็นผู้เฒ่า มีอายุ 80 90 100 ปี โดยกำเนิดก็ดี แต่เขามีคำเว้าบ่เหมาะแก่การ เว้าบ่จริง เว้าบ่มีประโยชน์ เว้าบ่เป็นธรรม เว้าบ่เป็นวินัย กล่าววาจาบ่มีที่ตั้ง บ่มีที่อิง บ่มีที่สิ้นสุด บ่ประกอบด้วยประโยชน์ คนผู้นั้นย่อมถึงการถูกนับว่าเป็นเถระผู้พาลโดยแท้ เถระวิปริต ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเถระที่ประกอบด้วยองค์ประกอบห้าอย่างเหล่านี้แล้ว ย่อมเป็นผู้ปฏิบัติ เพื่อเฮ็ดมหาชนให้เสื่อมเสีย เฮ็ดมหาชนให้เบิดความสุข เฮ็ดไปเพื่อความฉิบหายแก่คนเป็นอันมาก บ่เป็นประโยชน์เกื้อกูล เป็นไปเพื่อความทุกข์ ทั้งแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ห้าอย่างอิหยังกันเล่า ห้าอย่างคือ 1. ภิกษุเป็นเถระบวชมาโดน มีพรรษาอายุกาลมาก 2. เป็นที่รู้จักกันมาก มีเกียรติยศ มีบริวาร ทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิต 3. เป็นผู้ร่ำรวยลาภด้วยจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ คิลานปัจจัยเภสัชบริขาร 4. เป็นพหูสูต ทรงจำธรรมที่ฟังแล้ว สั่งสมธรรมที่ฟังแล้วมาก เป็นต้น 5. แต่เป็นมิจฉาทิฏฐิ มีทัศนะวิปริต ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุนี้เฮ็ดคนเป็นอันมาก ให้เลิกละจากพระสัทธรรม ให้ตั้งอยู่ในอสัทธรรม ประชาชนทั้งหลาย ย่อมถือเอาแบบอย่างของภิกษุนั้นไป เพราะคิดว่า เธอเป็นภิกษุเถระบวชมาโดนมีพรรษายุกาลมากบ้าง เพราะคิดว่าเธอเป็นภิกษุเถระ ที่มหาชนเชื่อถือหูจักกันมาก มีเกียรติยศ มีบริวารมาก ทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิตบ้าง เพราะคิดว่าเธอเป็นภิกษุเถระ ที่ร่ำรวยลาภด้วยจีวรบิณฑบาตเสนาสนะ และคิลานปัจจัยเภสัชบริขารบ้าง เพราะคิดว่า เธอเป็นภิกษุเถระที่เป็นพหูสูต ทรงจำธรรมที่ฟังแล้ว สั่งสมธรรมที่ฟังแล้วได้บ้าง ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเถระที่ประกอบด้วยองค์ประกอบห้าอย่างเหล่านี้แล้ว ย่อมเป็นผู้ปฏิบัติ เพื่อเฮ็ดมหาชนให้เสื่อมเสีย เฮ็ดมหาชนให้เบิดความสุข เฮ็ดไปเพื่อความฉิบหายแก่คนเป็นอันมาก บ่เป็นประโยชน์เกื้อกูล เป็นไปเพื่อความทุกข์ ทั้งแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายแล เถระโลเล ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเถระที่ประกอบด้วยเหตุห้าอย่าง เหล่านี้ย่อมบ่เป็นที่รัก บ่เป็นที่ไว้วางใจ บ่น่าเคารพ บ่น่ายกย่องสรรเสริญ ของเพื่อนผู้ประพฤติพรหมจรรย์ร่วมกัน ห้าอย่างอิหยังกันเล่า ห้าอย่างคือ 1. ภิกษุชั้นเถระนั้น ยังกำหนัดในอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด ยังขัดเคืองในอารมณ์ที่เป็นที่ตั้งแห่งความขัดเคือง ยังหลงไหลในอารมณ์ที่เป็นที่ตั้งแห่งความหลงไหล ยังตื่นเต้นในอารมณ์ที่เป็นที่ตั้งแห่งความตื่นเต้น ยังมัวเมา ในอารมณ์ที่เป็นที่ตั้งแห่งความมัวเมา 2. ภิกษุสันเถระนั้น ยังเป็นผู้บ่ปราศจากราคะ ยังเป็นผู้บ่ปราศจากโทสะ ยังเป็นผู้บ่ปราศจากโมหะ ยังลบหลู่คุณท่าน ยังตีตนเสมอท่าน 3. ภิกษุสันเถระนั้น เป็นคนหลอกลวงเก่งด้วย เป็นคนเว้าพิลี้พิไลเก่งด้วย เป็นคนพูดหวานล้อมเก่งด้วย เป็นคนปลูกคำท้าทายให้เกิดมานะเจ็บใจเก่งด้วย เป็นคนหากำไรทำนองเอาลาภต่อลาภเก่งด้วย 4. ภิกษุชั้นเถระนั้นเป็นคนบ่มีศรัทธา บ่มีความละอายบาป บ่มีความเกรงกลัวบาป เป็นคนเกียจคร้าน เป็นคนมีปัญญาทราม 5. ภิกษุชั้นเถระนั้น เป็นคนบ่อดใจในรูปทั้งหลาย บ่อดใจในเสียงทั้งหลาย บ่อดใจในกลิ่นทั้งหลาย บ่อดใจในรสทั้งหลาย บ่อดใจในสัมผัสทางกายทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเถระที่ประกอบด้วยเหตุห้าอย่างห้าหมวดเหล่านี้แล้ว ย่อมบ่เป็นที่รัก บ่เป็นที่ไว้วางใจ บ่น่าเคารพ บ่น่ายกย่องสรรเสริญ ของเพื่อนผู้ประพฤติพรหมจรรย์ร่วมกันเลย พ่อฆ่าลูก พระองค์ได้ตรัสแก่ท่านมหากัสสปะที่เวฬุวันว่า กัสสปะ ก็ในเวลานี้ พวกภิกษุสันเถระ บ่สมาทานการอยู่ป่าเป็นวัตร และ ทั้งบ่กล่าวสรรเสริญการกระทำเช่นนั้น บ่สมาทานการบิณฑบาตเป็นวัตร และบ่กล่าวสรรเสริญการกระทำเช่นนั้น บ่สมาทาน การใส่ผ้าบังสุกุลเป็นวัตร และบ่กล่าวสรรเสริญการกระทำเช่นนั้นบ่สมาทานการใส่จีวรเพียง3ผืนเป็นวัตร และบ่กล่าวสรรเสริญการกระทำเช่นนั้น บ่จำกัดความต้องการให้มีแต่น้อยและบ่กล่าวสรรเสริญการกระทำเช่นนั้น บ่สันโดษ และ บ่กล่าวสรรเสริญการกระทำเช่นนั้น บ่อยู่สงบและบ่กล่าวสรรเสริญการกระทำเช่นนั้น บ่เป็นผู้อยู่อย่างบ่คลุกคลีกัน บ่กล่าวสรรเสริญการกระทำเช่นนั้น บ่ปรารถนาความเพียร และบ่กล่าวสรรเสริญการกระทำเช่นนั้น บรรดาภิกษุชั้นเถระเหล่านั้น ภิกษุรูปใดเป็นคนมีชื่อเสียง คนหูจักมาก มีเกียรติยศ มีลาภด้วยบริขารคือจีวรบิณฑบาตเสนาสนะ และคิลานปัจจเภสัช พวกภิกษุชั้นเถระด้วยกัน กระเสือเซินให้นั่งเฉพาะภิกษุรูปนั้น ด้วยคำเป็นต้นว่ามาเถิดภิกษุ ภิกษุรูปนี้ชื่อหยัง ภิกษุนี้สั่งมีวาสนาจริง ภิกษุรูปนี้เป็นที่รักของผู้ประพฤติพรหมจรรย์ร่วมกัน มาเถิดภิกษุ นิมนต์ท่านจงนั่งอาสนะนี้ดังนี้กัสสปะ ขั้นภิกษุสันเถระประพฤติกันอยู่ ดังนี้ ความคิดก็เกิดขึ้นแก่ภิกษุผู้บวชใหม่ว่าได้ยินว่าภิกษุรูปใด มีชื่อเสียงคนหูจักมาก มีเกียรติยศมีลาภด้วยบริขารคือจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและคีลานปัจจัยเภสัช พระเถระทั้งหลาย ย่อมนิมนต์เธอนั้น ด้วยอาสนะด้วยคำเป็นต้นว่ามาเถิดภิกษุ ภิกษุนี้ชื่อหยังภิกษุนี้ช่างมีวาสนาจริง ภิกษุนี้เป็นที่รักของผู้ประพฤติพรหมจรรย์ด้วยกัน มาเถิดภิกษุ นิมนต์ท่านจงนั่งอาสนะนี้ดังนี้ พวกภิกษุผู้บวชใหม่เหล่านั้น ก็พากันประพฤติเพื่อให้เป็นเช่นนั้น และข้อนั้น ย่อมเป็นไปเพื่อความทุกข์ บ่เป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่พวกภิกษุเหล่านั้นเอง สิ้นกาลนาน กัสสปะ จริงทีเดียว เมื่อใดไผสิกล่าวคำนี้ให้ถูกต้องแก่กาลเทศะและบุคคลว่า พรหมจารีถูกย่ำยี่เสียแล้ว ด้วยอันตรายอย่างของพรหมจารี พรหมจารีถูกร้อยลัดเสียแล้ว ด้วยเครื่องร้อยลัดอันยิ่งใหญ่อย่างของพรหมจารี ดังนี้แล้ว เขาพึงกล่าวข้อความนั้นในกาลบัดนี้แล สมภารติดหลัก ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุที่ประกอบด้วยองค์ประกอบห้าอย่างเหล่านี้บ่ควรได้รับการยกย่องให้เป็นเจ้าอาวาส ห้าอย่างอิหยังกันเล่า ห้าอย่างคือ 1. เจ้าอาวาสบ่สมบูรณ์โดยมารยาท บ่สมบูรณ์โดยวัตร 2. เจ้าอาวาสบ่เป็นพหุสูต บ่เป็นเจ้าตำรับ 3. เจ้าอาวาสบ่ปฏิบัติขัดเกลากิเลส บ่ยินดีในการหลีกเร้น บ่ยินดีในกัลยาณธรรม 4. เจ้าอาวาสมีวาจาบ่อ่อนหวาน บ่เพราะหู 5. เจ้าอาวาสมีปัญญาน้อย โง่เขลา เงอะงะ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุที่ประกอบด้วยองค์ประกอบห้าอย่างเหล่านี้แล บ่ควรได้รับการยกย่องให้เป็นเจ้าอาวาส สมภารติดถิ่น ภิกษุทั้งหลาย โทษในการติดถิ่น ห้าอย่างเหล่านี้มีอยู่ ห้าอย่างอิหยังกันเล่า ห้าอย่างคือ 1. เธอย่อมมีความตระหนี่ที่อยู่ คือหวงเสนาสนะที่สบายๆ เมื่อมีผู้อื่นมาอยู่ด้วยก็ต้องแบ่งกัน หรือถึงกับสูญเสียเสนาสนะนั้น ถ้าหากว่าตนด้อยกว่า 2. เธอย่อมมีความตระหนี่สกุลอุปถาก นี่หมายความว่า คือกันทาบ่ให้ภิกษุรูปอื่นรู้จักมักคุ้นด้วยอุปถากของตน โดยย้านว่าสิถูกแบ่งลาภ หรือถึงกับสูญเสียอุปถากไป 3. เธอย่อมมีการหวงลาภ คือการอยู่ติดถิ่นเฮ็ดให้เกิดความคิดสะสมสิ่งของ จึงหวงสิ่งของต่างๆเพื่อการสะสม 4. เธอย่อมมีการหวงชื่อเสียงเกียรติยศ คือบ่ต้องการให้ไผมีชื่อเท่าตนในถิ่นนั้น 5. เธอย่อมมีการหวงคุณธรรม คือการกันทาบ่ให้ผู้อื่นเจริญด้วยปริยัติธรรม ปฏิบัติธรรม และปฏิเวธธรรม เพราะสิเป็นคู่แข่งที่ครอบงำตน ภิกษุทั้งหลาย โทษในการติดถิ่นมีห้าอย่างเหล่านี้แล สมภารติดที่อยู่ ภิกษุทั้งหลาย โทษในการติดที่อยู่ห้าอย่างเหล่านี้มีอยู่ ห้าอย่างอิหยังกันเล่า ห้าอย่างคือ ภิกษุติดที่อยู่ ย่อมมีพันธะ สิ่งของมาก เป็นผู้มักสะสมสิ่งของไว้มาก สอง ภิกษุที่ติดที่อยู่ ย่อมมีเภสัชมาก เป็นผู้มักสะสมเภสัชไว้มาก สาม ภิกษุติดที่อยู่ ย่อมมีกิจมาก มีการงานที่ต้องจัดต้องทำมาก เลยเอาดีในหน้าที่ของสมณะโดยตรงบ่ได้ สี่ ภิกษุติดที่อยู่ ย่อมสิคลุกคลีกับคฤหัสถ์และบรรพชิต โดยการคลุกคลีกันอย่างแบบคฤหัสถ์ อันเป็นสิ่งบ่สมควรแก่สมณะ ห้า ภิกษุติดที่อยู่ สิจากถิ่นที่อยู่นั้นไป เธอย่อมจากไปด้วยจิตที่ห่วงใย ภิกษุทั้งหลาย โทษในการติดที่อยู่ มีห้าอย่างเหล่านี้แล นรกของสมภารเจ้าวัด ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเจ้าอาวาสที่ประกอบด้วยองค์ประกอบห้าอย่าง ย่อมสิต้องเดือดร้อน คือยังถูกลากตัวไป เก็บไว้ในนรกในปัจจุบันนี้ ตกนรกทั้งเป็น ฉะนั้น องค์ประกอบห้าอย่างอิหยังกันเล่า ห้าอย่างคือ หนึ่ง ภิกษุเจ้าอาวาสบ่ใคร่ครวญ บ่ไต่สวนให้รอบคอบเสียก่อน กล่าวยกย่องคนที่ควรตำหนิ สอง ภิกษุเจ้าอาวาสบ่ใคร่ครวญ บ่ไต่สวนให้รอบคอบเสียก่อน กล่าวตำหนิคนที่ควรยกย่อง สาม ภิกษุเจ้าอาวาสบ่ใคร่ครวญ บ่ไต่สวนให้รอบคอบเสียก่อน แสดงความเลื่อมใสให้ปรากฏ ในฐานะอันบ่เป็นที่ตั้งแห่งความเลื่อมใส สี่ ภิกษุเจ้าอาวาสบ่ใคร่ครวญ บ่ไต่สวนให้รอบคอบเสียก่อน แสดงความบ่เลื่อมใสให้ปรากฏ ในฐานะอันเป็นที่ตั้งแห่งความเลื่อมใส ห้า ภิกษุเจ้าอาวาสเฮ็ดไทยทานที่ทายกถวายด้วยศรัทธาให้ตกเสียไป ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเจ้าอาวาสที่ประกอบด้วยองค์ประกอบห้าอย่างเหล่านี้แล ย่อมสิเดือดร้อน เหมือนถูกลากโตไปเก็บไว้ในนรกในปัจจุบันนี้ ฉะนั้น